สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน ส่วนน้าสาวกินเมี่ยงโคนพี่น้อง
กินคนเดียวบ่แซ่บได้นะ
แม่นเลยเนาะ บ่ได้แซ่บเลย
<laughs> บ่แซ่บได้กินคนเดียว
ตัดใช่บ่ มาเด้อจ้าสุขุสุคน
ซื้อมาวานนี่บ่
ซื้อมาไว้วานนี่ ซื้อพร้อมกับขนมนางลุงผัดได้แต่เมี่ยงโคนขนมผัดบ่เอาหายซ้ำเขาก็เลยได้ไป ใช้จ่ายเงินเขาละละ
เขาลืมขนมบ่
เขาบ่เอาใส่ถุงให้
อันนั้นเลยได้เขาห้ามให้ออกเพื่อนเลยนายกก็ประกาศนะ
บ่
ว่าคิวรถอัดแล้วไปได้แต่ตลาดตะลี บ่ให้ซุ่มบ่ให้แซวกัน
อ้นน้อยมาบ่ได้แล้วซะเนาะ
มาบ่ได้บ่ให้ซุ่มบ่ให้แซว
ขอยไปซื้อไก่ให้มาไว้ให้กับเจ้า ต้มกิน
ขาบเพนบ่
ข้าวเพลนั่นแหละต้มน้ำลวกไก่ให้เขาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเขามาเขาครัวเอง ให้เขาขายเองครัวเอง
เว้าน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออัน เม่นลังคนในเว้าให้ข่อยว่าข่อยบ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้องนุ่งเวลามากินข้าวกินน้ำนะ กับข้าวกับฟรีน้ำกับฟรีทุกอย่างกับฟรีแล้วมากินอยู่นี่คันแม่นซื้อข้างนอกค่ะสิเบิดเงินหลายเติบเลยพี่น้องเพราะว่าเขามาเฮ็ดงานคู่มื้อ อ้นก็บ่ได้คิดกับน้องกับนุ่ง มีหยังในตู้พากันเฮ็ดกินโลด บ่แม่นเฮาสิมาว่างเฮ็ดให้กินอยู่ตลอดเป็นไปบ่ได้
แม่นแม่น มันไปบ่ได้ดอกนั่นน่ะ
อิหยังพอซอยเหลือตัวเองได้ก็เฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเขาก็เฮ็ดคลิปไปนำ
เขาเฮ็ดเขาอันนั้นเนี่ยเขาได้คลิปนำเด้
บาง เขาเฮ็ดเขาก็ได้ ลางมือเฮาก็เฮ็ดอยู่
พอแล้วนะหมกเผ็ดนะ
เอากินกิน
เดี๋ยวหูสิงไข่นี่มา
ลางมือก็เฮ็ดให้กินอยู่แต่ส่วนมากก็สิเฮ็ดนั่นแหละ แล้วก็เขาก็มากินโลดบางมื้อเขาก็ไปถ่ายคลิปเด้ซะ ไปถ่ายแล้วเพราะว่า เฮาเฮ็ดไปแล้วเด้ซะ เขาก็มากินซื่อๆคือเมื่อวานนี่เจ้าแกงหน่อไม้ก็กินแกงหน่อไม้เจ้าไปแล้วก็แล้ว
แล้วเนาะหมอบักใหญ่ เพื่อเลยพี่น้องเอ้ย
แบบนั้นแหละ เผื่อเลยแม่น้อยกะ แบบนั้นแหละพี่น้อง
มีหยังก็กินนำกันอยู่แล้วเนาะ
ก็บ่อยากให้เงินน้องนุ่งบกอะไร เขาก็ได้เต็มๆเงินให้งานเขาก็ได้ ส่วนเงินกาหน้ามาให้เมียก็ได้มาซื้อกับข้าวกับน้ำน้องนุ่งก็ได้มากินน้ำคือเก่า กับข้าวกับน้ำนะบ่ได้ขี้ถี่ดอก มีหยังก็เฮ็ดกินโลดในตู้ แต่ว่าสิมาให้เฮานั่งเฮ็ดให้กินอยู่ซุมื้อซุมื้อแบบมันก็เป็นไปบ่ได้ บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดขนาดเฮาเองบางมื้อเฮาก็ยังบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ด
แม่นแล้วมันได้ฮะ
กิน เห็นไปเม่นอยู่ซ่องอันเท่าภาพแบบ ดุดุอยู่นะ เรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพราะว่าเขาสิถ่ายเด้ซะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ด เงินเฮาก็บ่ได้หักนำเขา เฮาก็ให้มากินบ่อยากให้เขาไปซื้อ ซื้อกินกับปิ้งไก่ก็100 200แล้วก็เบิดไปเลยเด้
หมดแล้วโอ้วันละ100บ่ได้อิ่มเด้
ตำบักหุ่งอีกบัด แม่นแล้วว่าคันซื้อปลามาเผาก็โตละ100 200แหละพี่น้อง
อันนี้ของอยู่ ตู้เย็นมีเฮ็ดกินเนาะ
เฮ็ดกินมีไข่มีหมากถั่วมีหยังก็ตำไป ปลาก็มี ซี้นหมูก็มี
เขาก็เป็นวัยรุ่นอยู่บ่แม่นว่า นะยังแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าไปคิดแนวนั้นแหม
เขาก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะก็เฮ็ดเอาเด้อน้องนุ่งเฮาก็มีแต่บอกแนวนั้นมีหยังก็พากันเฮ็ดเอา
เฮ็ดกินโลดเนาะ
นอกจากว่าพากันมาเฮ็ดงานแต่เช้า แล้วก็เลิกไวก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวนำ แบบนั้นแหละก็ได้คลิปนำพี่น้องเอ้ยแนวนั้นแหละ
คันซั่นเขาสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะของเขาเฮ็ดเวียกอยู่เด้เนาะ คันมีแต่เฮ็ดคลิปเฮ็ดเวียกกะ ญาติพี่น้องเบื่ออีก
เอื้อยไพ่ท่านบ่มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้องนุ่งกินเลยบ่ บ่นั่นก็บ่ได้ ข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้วนำน้องนำนุ่งกาน่านะ บางทีก็กินดีแน่ก็เอิ้นน้องนุ่งมากินนำ
เผาปูเผาปลาบ่ต้มกอกต้มไก่บ่เนาะ ยังแซ่บอยู่เนาะ
เขาดูเฮ็ดดูหากะแพงเขาเฮ็ดเขากะ ข้านเฮาก็บ่ปานใด
ต้องแพงคนดุนะ
แพงคนดุนะ
เขาเห็น อัน เด็กวัยรุ่นคือเขาดุเขาขยันเขาแพงๆเขาเห็น เขาอยากให้กินน้ำเนื้อกันเนาะ
แพงคนฮู้เฮ็ดฮู้หาแหละพี่น้อง บ่ได้ขี้ถี่แนวกินน่ะ มาหาเฮ็ดกินโลด ลางเทื่อกะ เอื้อยไพ่ก็เฮ็ดให้กินลางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดเขาก็ต้องเฮ็ดเองเทื่อมาก็มื้อนี้เมื่อยเด้อพากันเฮ็ดกินเอาพาน้องพานุ่งเฮ็ดกินเด้อกาหน้าเด้อเออบ่ยากบ่ยากเขาสิเฮ็ดคลิปเลย
เขาก็บ่ได้ยากนะเขาก็เนาะ
เขาก็บ่ได้ยากแต่ส่วนที่ยากนะบางเทื่อก็ FC นั่นแหละ เข้าใจอยู่ดอกว่า ห่วง บางอย่างก็
แม่นว่าสาวอ้น
เว้าออกไปก็ต้องเข้าใจเฮานำนะ
เงินสาวอ้นถ่ายคลิปอยู่ลูก ขอโทษขออภัยพี่น้อง
แล้วแหละ
น้องนัดโทรมาใกล้ๆกับโทร เพิ่นหาข่อยบ่เห็น
บ่ได้บอกบ่
เพิ่นหาก็ได้เลิกโรงเรียนมา
อืม
โรงเรียนก็เขาสิระงับแล้วมั้งเนี่ย เอ้านางอะ
รอนำเพิ่นซะเอิ้นมาพี่ซะ
อืม มาพี่มาพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ลูก
กินเมี่ยงโคตร
กำลังว่าสิมากินยัง
มาแม่มามามาลูก
ถ่ายแล้วแหละ
ยัง
ถ่ายแล้วแหละแม่
ยัง
ยังมานะแม่
กินบ่อันนั้นเขาสีสั่งเลยชุก
โอวัลตินเอาบ่เพิ่นสิสั่ง
ยังอีกอะ
อยากอยู่แหละ
เขาอยากเขามัก
เอาสั่งก็สั่งสะโอนเอาหยัง โอวัลติน
บ่เอานะ
บ่เอา
โอวัลตินเอาแต่เลี้ยงไป
เอาแต่เลี้ยงหนึ่งโอวัลตินหนึ่งกาแฟให้แม่หนึ่ง มาส่งอยู่เฮือนนี่เลยเด้อมาพี่เลยเกี่ยวกัน ขอโทษนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องนัดมาพี่น้อง อยากมากกิน
ว่าสิเว้าต่อแล้วได้บัด
เว้าแล้วนะ สิฟังอยู่นี่มีผู้ฟังอยู่
เทื่อแต่ FC บ่เข้าใจเฮาเนาะ
แม่น
คือมื้อนี้อ้นก็ไปเลาะตลาดซื้อไก่มาแต่ก็ให้น้องนุ่งมาเฮ็ดมาคั่วเอาแล้วข้างหม้อไว้ให้แล้ว มาเฮ็ดเอา
ดังไฟไว้ให้หมดข้างหม้อไว้ให้เรียบร้อย
ไว้ให้เขามาคั่วเอาเอง เขาบอกว่ามาเฮ็ดเอาเด้อหน้าเด้อว่าเออเดี๋ยวให้ข่อยมาเฮ็ดเอา บ่ต้องเฮ็ดดอก เขาก็ถ่ายคลิปเฮ็ดต้มออกต้มไก่ไป ก็ได้คลิปไปจักสิให้เขาถ่ายหยังบัดสามช่องจักช่องอ้ายช่องน้อง เขาสิถ่ายแต่จำเจอันเดียวนั่นเขาก็
ส่องเบาภาพเบากาหน้าเบากระโตดพี่น้องเอ้ย
กระตูด นั่นแหละ
แบ่งกันไปนะเขา
พอมันน่ะ เขาก็ได้คลิป
ถือความเจ้าแล้วนะ
เขาก็อยากให้น้องนุ่งได้คลิปแน่ก็พากันมาเฮ็ดเอา ไปซื้อกินกับเบิดเงิน มากินเฮือนเอื้อไผ่ผัดบ่ได้เบิดเงินเหลือไว้คือเก่า เอาแห่เงินไว้ไปซื้อสู่ซื้อกินสู่แม่สู่น้องกินทางพุ่นเอา แนวนั้น งานเขาก็ใกล้สิแล้วแล้ว มุงหลังคา
ใกล้แล้วบ่
มุงหลังคากับอัน หยัง ปลาลม
เริ่มมุ่งแล้วมันบ่
ยังบ่ทันมุงอยู่ อันเคคานโตออกมาอีก
อ้าวก็คิดเงินเพิ่มกันเขาต่อ
บ่ได้คิดเอาบ่ได้ฮู้จัก
บ่ได้แล้วของเว้ากันนะกันนะกันว่าแต่เฮ็ดแต่ค่านี่ค่านี่
แม่น แม่นแหละ
คันให้ข่อยต่ออีกข่อยก็ได้เพิ่มเงินอีกแล้ว
แม่นเฮาต้องเว้าแนวนั้นแหละคันให้เขาโตอีกต้องเพิ่มเงินอีก
แนวมันแหละ เพิ่มเงินให้ข่อยเจ้า
เพราะว่าตอนตกลงกันเฮาเอาแค่ส่ำนี้ นั่นแหละเขาก็เป็นคนแบบง่ายๆแน่นะเอ้าเฮ็ดเหล็กเหลือว่าซั่นเจ้าของบ้านว่าไว้ เหล็กเหลือแล้วก็เลยเฮ็ดต่อออกให้ข่อยอีกแน่ค่ะ
อ้าว คันมันเหลือหลายจนเฮาสิบ่ได้เฮ็ดเป็นหลังบ่ซะ
จักหลายบ่หลายแล้วก็กระเทิบออกมาบักหลายๆหนึ่ง
อืม อืม อืม
ให้แม่นจ้าง เฮ็ดออกมาอีกต่างหากเบิดละ 2-3 พันนะ
อืม
นั่นแหละว่ะ
อืม
คือของเจ้านะก็ออกมาหน่อยเดียวนะเนาะ
อืม
จำนั่นแหละ ยังเบิดหลายเติบ
บ่ได้แล้ว
นั่นแหละ คือน้องนุ่งก้าวกาหน้านะกะอ้นกะหักกะแพงเขาเห็นเขามาเขาดูเขามันเฮ็ดอันนั้นอันนี้
เขาก็เป็นตาแพงเขาอยู่เนาะเขา
เขาก็เป็นตาแพงเขา
ก็รู้จัก
บ่ได้ยากดอกเออเขาเสียดเอาดอกเขาก็ว่ายากเจ้าดอกเขาเสียดเอาเขาเสียดคลิปเลย อันมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มันเถื่อเขาเฮ็ดไว้แล้วเออซุบ่ต้องเฮ็ดดอกเด้อ กับข้าวกับน้ำมีอยู่กินโลด กินอิ่มแล้วก็ไป เฮ็ดงาน
เขาก็บ่ได้ยากเนาะ
เขาก็บ่ได้ยาก อธิบายแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เข้าใจนำกันเนาะ
จักแต่เฮาซอยแนวใดเฮาก็ซอยได้ส่ำนี้แหละ ให้เงินกับเจ้าเหลือ มาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำสู่แม่สู่น้องนุ่งกินทางพุ่นเขาหลายคน บ่คือเฮาได้นี่กินพี่ซังกะมาเล็บเจ็บจับแล้วก็แล้วไปเหลือบักหลายๆนี่กินนี่ก็แล้วนี่
อืมแล้วกินเลย 10,000กีบเหมือนกัน บ่แม่นแพง
แล้วไป
40 บาทพี่น้องเอ้ย อันกระโดดน้องนัทไม่สบายดีนะลูก
ที่ขาย เขาล้าง
มาพี่ล้างมือมา
เขาล้างอันนั้นมาค่ะ
เลิกโรงเรียนมาพี่น้องน้องนัท ล้างมือดีๆลูกเด้อ
เขาล้างเจลแล้ว
เออล้างเจลของมือ
เขามาฮอนเขาก็ล้างเจล
ล้างของมือมันเจล ได้อัดปากที่ซื้อมาปลาไว้ไหน
ซื้อมาบะ
ยัง
สบายดีพี่น้อง
เจลนะ
ซื้อมา
แต่ปีกายเนี่ยปูจิ้วกัน
ไปเลาะหาซื้อผ้าปิดปากอันน้อยๆให้นางลุงไปโรงเรียนนะ
เห็นหลายอยู่ในห้างเวียดนะ
บะ
กินข้าว
เห็นอยู่
ไม่มีเห็นมีแต่ของผู้ใหญ่
แม่เขาทอดไข่กินเด้อ
อันนั้นนะมกปลาซิวก็มีได้ฮะ นัด อันเดท้าขวบนี่
จะกินไข่
กินไข่ก็กินรสฮะอยู่ในเนี่ยทอดเอา
ไอ้อีกแล้ว
กินไข่หมักไข่น้องนัดนะ คือนี่แหละพี่น้องลูกหลานมากับหากินรสนะเฮือน
เพื่อนก็คือกันแล้วเขาไปเขาอยากยังก็หากินเนาะ
แม่น ทำอันเดียวกัน
อืมเอาก็บ่ได้เรียวว่าเออเฮือนเจ้าเฮือนข่อยได้พี่น้องเลย
เพราะว่าน้องกะนอกกะหน้ามาคือกันมียังหากินเด้อซูเด้อในตู้เด้อมียังเห็ดเอา คันว่ามันยังดิบอยู่กะ เห็ดเอาโลด
เขาอยากเขาก็เฮ็ดเอาเนาะอ้น
เขาอยากเขาก็เห็ดเอา
สบายนั่นน่ะ
เขาก็พากันเห็ดขมุกขมุม
มันตื่นเจ้าได้ลูก
เห็ดเอา
โตเขาได้นะไก่ครับมันใหญ่เติบนะ
มียากเจ้าดอกแล้ว นั่นแหละ เว้าให้ทั่วถึง เว้าให้เข้าใจ แต่บ่ เฮาบ่ค่อยได้ไปเบิ่งอันคอมเมนต์เขา มื้อนี้แหละเขาไปเบิ่งคลิป
เออ
ไปเบิ่งคอมเมนต์เขา
เขามาอยู่ช่องอัน
สาวภาพ
บ่ FC แฟนกัน FC เอ้ย ทุกคน
เฮาก็มีบางมื้อเฮาเมื่อยบ้าง มื้ออันยังบ้างเนาะ ขนาดตัวเองก็ยังบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเลยช่วงนะ ถือพานี่ก็ค่อยได้เฮ็ดแหละ
บ่ได้วิทย์ฮอด 6 เดือนท้องบักใหญ่พุ้นมันจังสิเฮ็ดเวียกเลยบัดนี้
ยังกล้าหน้าเฮ็ดซอยแต่ละมื้อนะ
เนาะ ความคิดคนท้องแล้วเปลี่ยนไปได คิดมีแต่อยากนอนนะคนท้อง
นอนพักผ่อน กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อน แล้วสิกินหยัง มันบ่ได้อยากฮอดอันนั้นอันนี้ ข้าวน้ำตำปลาก็กินมาลิบจิบจับ บ่ค่อยได้อยากปานใดเด้ กินหน่อยหนึ่งก็คือว่าอิ่ม มื้อเช้าน่ะก็กินกล้วยสองหมาก แล้วก็กินเผลอไปหน่อยหนึ่ง
อิ่มละ ก็กินเผลอ ถ่ายคลิปกับพ่อบันกินเผลอ
ก็อิ่มมาเด้ เอาพี่น้อง เอา อ้นก็อยากให้เข้าใจไปนำกันแบบนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ๊ายบายพี่น้อง